สวัสดีนะคะ แม่หมอขอพื้นที่ในการโปรโมทนิดนึงนะคะณตอนนี้นะคะแม่หมอนะคะได้ เปิดคอร์สนะคะ ในเรื่องของโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะสำหรับคนที่สนใจนะคะ ในช่วงจังหวะเวลานี้นะสำหรับคนที่สนใจในศาสตร์ของโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะต้องบอกว่านี่เป็นโอกาสที่ดีมากๆของคุณนะคะเพราะว่าทางตัวแม่หมอเองนะคะจะเปิดนะคะสอนนะคะเป็นคอร์สพื้นฐานโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะในเดือนสิงหาคม 2564 นี้นะทีนี้เนี่ยนะคะต้องบอกว่าคอร์สนี้นะคะเหมาะสำหรับใครนะจริงๆแล้วคอร์สนี้เหมาะสำหรับผู้ที่สนใจในศาสตร์ของโหราศาสตร์ตะวันตกเลยนะคะหรือผู้ที่ต้องการศึกษาโหราศาสตร์ตะวันตกตั้งแต่พื้นฐานนะคะ เพื่อความเข้าใจในตัวเองหรือเพื่อที่จะมาทำนายดวงตัวเองหรือแม้แต่ไปทำนายดวงให้คนอื่นเพื่อประกอบเป็นอาชีพก็ได้นะคะหรือผู้ที่มีความรู้อยู่แล้วก็ได้แต่คงยังอยากได้เทคนิคนะคะในการอ่านดวงเพิ่มมากขึ้นนะคะ คอร์สนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นคอร์สโหราศาสตร์ตะวันตกนะที่ตัวของแม่หมอเองนะคะ ได้ศึกษาและได้ใช้ประสบการณ์ทั้งหมดนะคะในการถ่ายทอดความรู้แล้วก็ข้อมูลทั้งหมดลงไปในคอร์สนี้นะ สำหรับผู้ที่สนใจนะคะต้องบอกว่าคุณไม่จำเป็นที่จะต้องมีความรู้นะคะมาก่อนเลยนะคะเพียงแค่คุณสนใจเท่านั้นเองนะคะและคุณมีความพยายามจริงๆนะคะคุณจะสามารถเรียนคอร์สนี้ได้เพราะว่าแม่หมอจะสอนให้ตั้งแต่พื้นฐานเลยนะคะตั้งแต่คนที่ไม่รู้ก็สามารถเรียนได้นะคะตั้งแต่พื้นฐานเลยจนคุณสามารถเข้าใจพื้นดวงชาร์ตดวงของคุณเองและสามารถอ่านและตีความหมายทำนายดวงได้นะคะ ทีนี้ต้องบอกว่า สำหรับตัวแม่หมอเองนะคะแม่หมอเนี่ยนะคะใช้เงินลงทุนนะคะศึกษาโหราศาสตร์ตะวันตกเนี่ยนะคะแม่หมอศึกษาทั้งโหราศาสตร์ตะวันตกที่เป็น traditional คือดั้งเดิมและโหราศาสตร์ตะวันตกที่เป็น modern ก็คือแบบสมัยใหม่นะคะซึ่งบอกได้ว่าใช้เงินลงทุนไปค่อนข้างมากนะคะในการศึกษาในเรื่องของโหราศาสตร์แล้วก็มีประสบการณ์ในด้านนี้นะคะมากกว่า4ปีนะคะดังนั้นในคอร์สนี้บอกเลยว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับคนที่สนใจนะคะเพราะว่าแม่หมอนะคะจะถ่ายทอดข้อมูลนะคะความรู้ทั้งหมดที่ได้ศึกษามานะคะแล้วก็บวกกับประสบการณ์ทั้งหมดนะคะในเรื่องของการทำนายดวงเข้าไปในคอร์สนี้นะคะเพื่อให้คุณเกิดความเข้าใจและสามารถทำนายดวงได้จริงๆนะคะสามารถอ่านชาร์ตดวงได้จริงๆนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแม่หมอบอกเลยว่ามันค่อนข้างจะเป็นโอกาสที่ดีมากๆเพราะอะไรเพราะว่าอย่างที่แม่หมอบอกว่าแม่หมอศึกษาทั้งสองศาสตร์นะคะที่เป็นศาสตร์ดั้งเดิมและศาสตร์สมัยใหม่นะคะดังนั้นเนี่ยข้อมูลที่แม่หมอจะนำมา ถ่ายทอดให้ในคอร์สนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นข้อมูลที่แม่หมอได้ ใช้ทั้งประสบการณ์นะคะแล้วก็ใช้ทั้งความรู้ของตัวเองเนี่ยนะคะในการ เขาเรียกว่ากลั่นกรองข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วนะคะว่า เทคนิคไหนนะคะหรือการอ่านดวงแบบไหนนะคะที่เหมาะนะคะและได้ผลนะคะกับการทำนายดวงและการอ่านดวงมากที่สุดนั่นเองนะคะดังนั้นเนี่ยหากคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่สนใจในโหราศาสตร์ตะวันตกมีความหลงใหลนะคะอยากจะทำนายดวงอยากจะเข้าใจพื้นดวงหรือแม้แต่อยากจะไปประกอบเป็นอาชีพนะคะหรือแม้แต่คนที่ พยายามที่จะหาหนังสือมาอ่านนะคะหรือศึกษาเองนะคะซึ่งโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะยังคงเป็นหลายๆคนอาจจะเห็นว่า ยังคงหาหนังสือที่เป็นภาษาไทยอ่านได้ค่อนข้างยากนะคะสำหรับคนที่อาจจะมีความรู้สึกเหมือนว่า มันยังคงเป็นภาษาอังกฤษอยู่หลายๆคนถ้าเกิดว่าคุณมีความรู้สึกว่ายังไม่สามารถที่จะทำความเข้าใจได้ 100% นะคะคอร์สนี้นะคะถือว่าเหมาะกับคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่สนใจนะคะสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะในคอร์สนี้นะคะคือพื้นฐานนะคะทั้งหมดในเรื่องโหราศาสตร์นะคะตั้งแต่ในเรื่องของสัญลักษณ์ในดวงดาวเลยนะคะจะสอนตั้งแต่สัญลักษณ์ดวงดาวนะคะความหมายของดวงดาวนะคะทั้ง10ดวงนะคะดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวศุกร์ดาวอังคารดาวพุธดาวพฤหัสนะคะดาวเสาร์ดาวยูเรนัสนะคะดาวเนปจูนแล้วก็ดาวพลูโตนะคะรวมไปถึงนะคะพื้นฐานนะคะความหมายนะคะการตีความหมายและความสำคัญในเรื่องของ North Node นะคะหรือที่เรารู้จักกันใน ชื่อของ ไทยว่าราหูนะคะหรือว่า South Node นะคะที่เรารู้จักกันชื่อของเกตนั่นเองนะคะ แล้วก็พื้นฐานนะคะของ ทั้ง12ราศีไม่ว่าจะเป็นนิสัยนะคะธาตุนะคะคุณสมบัตินะคะ แล้วก็เรื่องของพื้นฐานของทั้ง12เรือนในทางโหราศาสตร์นะคะไม่ว่าจะเป็นการแบ่งมุมเรือนนะคะการตีความหมายของแต่ละเรือนหรือแม้แต่ประเภทของเรือนที่ใช้ในการทำนายดวงว่า ประเภทของ เรือนที่ใช้ในการทำนายดวงเรือนไหนที่ได้ผลกับดวงมากที่สุดนะคะรวมไปถึงพื้นฐานนะคะของมุมดาวทั้งหมดในทางโหราศาสตร์นะคะทั้งมุมดีและมุมไม่ดีนะคะรวมไปถึงพื้นฐานและความสำคัญของ New Moon และ Full Moon ด้วยนะคะจะสอนทำนายและตีความหมายทั้งหมดทั้ง12เรือนเลยนะคะรวมไปถึงนะคะการสอนอ่านตีความหมายนะคะทั้งหมดในพื้นดวงนะคะเมื่อนำดวงดาวทั้งหมดนะคะ มาตีความหมายแล้วจะเป็นในรูปแบบไหนนะคะรวมไปถึงพื้นฐานนะคะในเรื่องของการทำนายโดยใช้ดาวจรด้วยนะคะจะสอนด้วยนะคะในคอร์สนี้นะคะแล้วก็จะสอนในเรื่องของการคำนวณหาลัคนาเกิดนะคะแล้วก็แนะนำเว็บและแอปพลิเคชันนะคะสำหรับคนที่ต้องการจะไปประกอบเป็นอาชีพนะคะรวมไปถึงนะคะในคอร์สนี้นะคะแม่หมอจะนำชาร์ตดวงตัวอย่างนะคะเพื่อประกอบการเรียนนะคะของทั้งคนดังนะแล้วก็ลูกดวงของแม่หมอนะคะทั้งหมดมากกว่า10ชาร์ตจริงๆเป็น20ชาร์ตเลยนะคะเข้ามาประกอบนะคะในการเป็นตัวอย่างในการอ่านนะคะเพื่อให้คุณเข้าใจนะคะแล้วสามารถตีความหมายนะคะ พื้นดวงได้อย่างดีและแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ในการเรียนครั้งนี้จะมีทั้งไฟล์ PDF นะคะมีสไลด์การสอนให้ดาวน์โหลดนะคะมากกว่า30หน้านะคะแล้วก็จะเป็นการสอนสดด้วยซึ่งคุณสามารถถามได้แบบเรียลไทม์ในการสอนสดทุกครั้งนะคะในคอร์สนี้นะคะมีของแถมด้วยนะคะนั่นก็คือการทำนายเรือนเกิดนะคะที่ไม่มีดวงดาวสถิตอยู่เขาทำนายกันแบบไหนจะสอนไปด้วยนะคะรวมไปถึงความสำคัญของเวลาเกิดในทางโหราศาสตร์นะคะแบบละเอียดยิบเลยนะคะว่ามันสำคัญอย่างไรนะคะในเรื่องของเวลาเกิดทางโหราศาสตร์นะคะรวมไปถึงการอ่าน eclipse นะคะนั่นก็คือเรื่องของคลาสนะคะจันทรคราสสุริยคราสนะคะจะสอนทั้งหมด12เรือนเลยนะคะรวมไปถึงฟรีวิดีโอนะคะที่จะมีให้คือการอ่านตีความหมายนะคะของทั้งดาวอังคารดาวพุธดาวศุกร์ทั้ง12เรือนเลยนะคะจะไม่ได้มาตีความหมายแค่เรือน2เรือนนะคะให้เป็นตัวอย่างนะแต่จะสอนความหมายทั้งหมดทั้ง12เรือนให้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ความหมายของ ดวงดาวในเรื่องของการเดินถอยหลังนะคะว่าในทางโหราศาสตร์ดาวเดินถอยหลังคืออะไรตีความหมายแบบไหนนะคะแล้วก็พื้นฐานนะคะการหา ธีมหลักในแต่ละปีนะคะในส่วนของดวงของเรานะคะรวมไปถึงพื้นฐานการหาวันและเวลาที่ดีที่สุดในการทำการมงคลด้วยหาฤกษ์ด้วยนะคะสำหรับคนที่จะทำนำไปประกอบอาชีพหรือแม้แต่จะเอาไปใช้กับตัวเองถือว่าคุ้มมากๆนะคะในคอร์สนี้นะคะคอร์สนี้นะคะเป็นการสอนสดแบบที่บอกไปนะคะเป็นการสอนแบบออนไลน์นะคะซึ่งผู้เรียนสามารถสอบถามและแลกเปลี่ยนความรู้กับแม่หมอได้นะคะแบบเรียลไทม์เลยนะสำหรับผู้ที่ไม่มีเวลาเข้าเรียนสดก็จริงๆก็ไม่มีปัญหาใดๆนะคะเพราะวิดีโอจะถูกบันทึกนะคะและส่งเป็นวิดีโอ private link นะคะให้กับทุกคนนะคะซึ่งคุณสามารถย้อนดูได้ตลอดเวลานะไม่มีวันหมดอายุเลยนะคะรวมไปถึงคุณสามารถถามแม่หมอได้ตลอดเวลาสำหรับคนที่เป็นนักเรียนและมีข้อสงสัยนะคะหลายๆคนลงหลังจากเรียนไปเสร็จแล้วถึงแม้ว่าคุณไปลงสนามจริงๆแล้วคุณมีข้อสงสัยคุณก็ยังถามแม่หมอได้นะคะไม่มีปัญหาใดๆนะคอร์สนี้นะคะอย่างที่บอกเป็นคอร์สโหราศาสตร์ตะวันตกที่เป็นพื้นฐานสอนจนตั้งแต่ไม่รู้นะคะจนรู้นะคะดังนั้นใช้เวลาเรียนทั้งหมด ประมาณ 4-5 สัปดาห์นะคะซึ่งจะมีการสอนสดทุกๆวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะคะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะต้องบอกว่าศาสตร์ของโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะอย่างที่บอกว่าเป็นศาสตร์การทำนายดวงที่ แค่คุณมีความสนใจคุณก็สามารถทำนายได้คุณก็สามารถศึกษาได้ไม่จำเป็นต้องมีเซนส์นะคะหรือมีญาณวิเศษใดๆเลยนะคะเพียงแค่คุณสนใจนะคะแล้วก็มีความตั้งใจจริงๆนะคะเพราะมันเป็นศาสตร์ของการที่เราใช้ความรู้ใช้ประสบการณ์ใช้การฝึกฝนนะคะซึ่งไม่จำเป็นที่คุณจะต้องมีเซนส์มีญาณมีองค์ใดๆทั้งสิ้นนะคะในการที่จะมาช่วยให้คุณมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะคะดังนั้นเนี่ยสามารถเรียนได้ทุกคนนะคะ ซึ่งในยุคนี้ก็ต้องบอกว่า สำหรับคนที่อยากจะศึกษาจริงๆต้องบอกว่าคุณจบคอร์สนี้ไปแล้วนะคะ ขอยืนยันเลยว่าคุณสามารถที่จะอ่านดวงตัวเองได้และอ่านดวงคนอื่นได้ดังนั้นคุณสามารถที่จะไปประกอบเป็นอาชีพเสริมนะคะหรืออาชีพหลักก็ได้ทั้งทางออนไลน์และออฟไลน์ได้เลยนะคะเอาล่ะนะคะสำหรับคนที่สนใจนะคะในการสอนนะคะจะเริ่มขึ้นวันที่ 29 สิงหาคมนะคะซึ่งต้องบอกว่าถ้าเกิดคุณสมัครเรียนภายในเดือน มิถุนายนถึงกรกฎาคมนี้นะคะจากราคาปกตินะคะ 8,900 บาทนะคะจะเหลือเพียง 6,950 บาทนะคะสำหรับผู้ที่สนใจสามารถสอบถามมาได้นะคะใน inbox นะคะในทางเพจที่ชื่อว่าเพจแลดวงนะคะหรือ Line Official นะคะ @ นะคะ upk3871s นะคะหรือว่าแอดมาที่ Line Puhrisa 514ก็ได้นะคะ PUH นะคะ RISA แล้วก็514นะคะหวังว่าจะได้เจอกันนะคะแล้วเราจะได้คุยกันเรื่องของดวงนะคะฝากด้วยนะคะสวัสดีค่ะ